สวัสดีค่ะ ผมคือแพทย์หญิง ปาริฉัตร สุขวัฒน์จากแผนกศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยกับทุกคน เรื่องหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะเก็บงำไว้ในใจนานแล้ว เรื่องที่หลายๆ ท่านไม่กล้าบอกใครแม้แต่คนใกล้ชิดที่สุด วันนี้ผมจะถามตรงๆเลยนะคะ ถ้าคุณมีจุดสุดยอดที่รู้สึกชัดเจน มีความสุข แต่กลับไม่มีน้ำอสุจิออกมาเลย คุณรู้สึกยังไง บางท่านอาจจะกำลังประสบปัญหานี้อยู่ตอนนี้ บางท่านอาจจะเริ่มสังเกตเห็นแล้ว แต่ไม่กล้าปรึกษาใคร ผมเข้าใจค่ะ ในฐานะที่ผมทำงานด้านนี้มากกว่า ยี่สิบ ปี ผมเจอผู้ชายหลายร้อยคนที่มาปรึกษาด้วยความกังวล ด้วยความอาย บางคนบอกว่าไม่รู้จะอธิบายยังไง บางคนคิดว่าตัวเองเสื่อมแล้ว แต่ผมอยากบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ ก่อนอื่น ผมต้องบอกข่าวดีก่อนเลยว่า การที่ไม่มีน้ำอสุจิออกมา ไม่ได้แปลว่าคุณเสียความเป็นชายไป ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีพลังแล้ว และที่สำคัญ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่สามารถมีความสุขในชีวิตคู่ได้อีกต่อไป วันนี้ผมจะอธิบาย สาม สาเหตุหลัก และที่สำคัญ ผมจะบอก ห้า ขั้นตอนที่คุณต้องทำตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องกังวล เพราะหลายกรณีแก้ไขได้ค่ะ เริ่มกันที่ความเข้าใจพื้นฐานก่อนนะคะ หลายคนคิดว่าการถึงจุดสุดยอดกับการหลั่งน้ำอสุจิเป็นเรื่องเดียวกัน แต่จริงๆแล้วมันคนละเรื่องค่ะ การถึงจุดสุดยอด หรือที่เราเรียกว่าโอร์กาซึมนั้น เป็นเรื่องของระบบประสาท สมอง และเส้นประสาท ส่งสัญญาณความสุข ความรู้สึกพึงพอใจ มันอยู่ในหัวของเรา แต่การหลั่งน้ำอสุจิหรือ ejaculation นั้น เป็นกระบวนการทางกลไก เป็นการบีบตัวของกล้าม เส้นโลหิต และต่อมต่างๆ ปกติมันจะเกิดพร้อมกัน แต่บางครั้งมันก็แยกออกจากกันได้ เมื่อเกิดแบบนี้ คนก็เลยสับสน เลยตั้งคำถามว่า ผมเสื่อมแล้วหรือเปล่า ผมเป็นผู้ชายไม่ได้แล้วหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ค่ะ ความเป็นชายของคุณยังอยู่ครบ แค่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตอนนี้มาดูสาเหตุหลักๆกันเลยค่ะ มี สาม สาเหตุใหญ่ที่ผมพบบ่อยที่สุด สาเหตุแรก การหลั่งย้อนกลับ หรือที่เราเรียกว่า retrograde ejaculation ลองจินตนาการนะคะว่า มีประตูน้ำตัวหนึ่งที่คอของกระเพาะปัสสาวะ ปกติเวลาหลั่ง ประตูน้ำนี้ต้องปิดสนิท เพื่อบังคับให้น้ำอสุจิไหลออกทางท่อปัสสาวะไปข้างหน้า แต่ถ้าประตูนี้เปิดค้างหรือปิดไม่สนิท น้ำอสุจิก็จะไหลย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะแทน ผลลัพธ์ก็คือ คุณรู้สึกถึงจุดสุดยอด แต่ไม่เห็นน้ำอสุจิออกมา หลายคนจะสังเกตเห็นว่าปัสสาวะครั้งแรกหลังมีเพศสัมพันธ์จะขุ่นขาว เพราะน้ำอสุจิปนอยู่ในนั้น สาเหตุของการหลั่งย้อนกลับมีหลายอย่าง อย่างแรกเลยคือการผ่าตัดต่อมลูกหมาก ไม่ว่าจะเป็นวิธีเลเซอร์ หรือวิธีอื่นๆ การผ่าตัดเหล่านี้ช่วยชีวิตคนได้ ช่วยให้ปัสสาวะออกสะดวกขึ้น แต่ผลข้างเคียงหนึ่งก็คือทำให้เกิดการหลั่งย้อนกลับได้ นอกจากนี้ยังมียาบางชนิด เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาแก้ซึมเศร้าบางตัว และยารักษาต่อมลูกหมากโต ยาพวกนี้อาจทำให้กล้ามเนื้อบริเวณข้อกระเพาะปัสสาวะคลายตัว ทำให้ประตูปิดไม่สนิท โรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ดี โรคเส้นประสาทเสื่อม หรือการบาดเจ็บที่ไขสันหลัง ก็สามารถทำให้เกิดอาการนี้ได้เช่นกัน ผมขอเล่าตัวอย่างจริงให้ฟังนะคะ มีคุณลุงคนหนึ่งอายุ หกสิบสอง ปี ชื่อประสงค์ เขามาหาผมด้วยความกังวลมาก หลังจากผ่าตัดต่อมลูกหมากด้วยเลเซอร์ เขาบอกว่า หมอครับ ตอนนี้ผมรู้สึกถึงจุดสุดยอดได้ แต่มันไม่มีอะไรออกมาเลย ผมเสียความเป็นชายไปแล้วหรือเปล่า เมื่อผมอธิบายว่า นี่คือการหลั่งย้อนกลับ ซึ่งเกิดได้หลังการผ่าตัด และมันไม่ได้แปลว่าเขาเสียพลังหรือความเป็นชาย เขาโล่งใจมาก ตอนนี้คุณลุงประสงค์มีความสุขกับชีวิตคู่ เพราะเข้าใจว่าความเป็นชายไม่ได้อยู่ที่ปริมาณน้ำอสุจิ การวินิจฉัยก็ไม่ยากค่ะ แค่ตรวจปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ทันที ถ้าเจออสุจิในปัสสาวะ ก็ยืนยันได้เลยว่าเป็นการหลั่งย้อนกลับ สำหรับเรื่องการมีลูก ถึงแม้จะหลั่งย้อนกลับ แต่ถ้าอยากมีลูกก็ยังมีวิธีการช่วย เช่น การเก็บอสุจิจากปัสสาวะ หรือดูดอสุจิโดยตรงจากอัณฑะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการมีบุตรแล้ว ชีวิตคู่ก็ยังสมบูรณ์และมีความสุขได้ตามปกติค่ะ สาเหตุที่สอง การอุดตันของถุงน้ำอสุจิ ถุงน้ำอสุจิเป็นต่อมที่อยู่ข้างหลังกระเพาะปัสสาวะ มันผลิตน้ำอสุจิถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณทั้งหมด เมื่อทางเดินของมันอุดตัน น้ำอสุจิก็จะลดลงมากหรือไม่มีเลย แม้ว่าคุณจะยังรู้สึกถึงจุดสุดยอดได้ ก็เหมือนกับมีทางด่วนที่ถูกปิด น้ำอสุจิไปไหนไม่ได้ สาเหตุของการอุดตันมีหลายอย่าง เช่น การติดเชื้อเก่าๆที่ไม่ได้รักษาจนหาย ทำให้เกิดแผลเป็นปิดกั้นทางเดิน หรือนิ่วในถุงน้ำอสุจิ เหมือนนิ่วในไต แต่เกิดที่ถุงน้ำอสุจิแทน ยังมีถุงน้ำหรือเนื้องอกที่เกิดมาตั้งแต่เกิด แต่ไม่ทราบ จนมาปรากฏอาการตอนโตแล้ว การบาดเจ็บบริเวณอุ้งเชิงกราน หรือการผ่าตัดในบริเวณนั้น ก็อาจทำให้ทางเดินแคบลงได้ อาการที่บ่งบอกมีหลายอย่าง บางคนรู้สึกว่าจุดสุดยอดไม่สมบูรณ์ หรือเจ็บแปลบๆ บริเวณอุ้งเชิงกราน บางคนสังเกตว่าน้ำอสุจิขนขึ้นน้อยลง หรือมีก้อนปนอยู่ บางกรณีก็ไม่มีอาการอะไรเลย แต่พบว่ามีบุตรยาก ผมขอยกตัวอย่างอีกคนนะคะ มีคุณสมชายอายุ ห้าสิบแปด ปี มาหาผมพร้อมภรรยา เพราะพยายามมีลูกมา สองปีแล้วไม่ได้สักที เขาตั้งใจดีปกติ ไม่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพ แต่สังเกตว่าน้ำอสุจิลดลงเรื่อยๆ จนแทบไม่มี เมื่อทำอัลตราซาวด์ทางทวารหนัก พบว่ามีถุงน้ำขนาดใหญ่ที่ถุงน้ำอสุจิข้างหนึ่ง หลังจากผ่าตัดเอาถุงน้ำออก ไม่กี่เดือนต่อมา ภรรยาท้อง ตอนนี้เขามีลูกสาวน้อยน่ารักแล้วค่ะ การวินิจฉัยต้องใช้การตรวจพิเศษ เช่น อัลตราซาวด์ทางทวารหนักเพื่อดูรูปร่าง และขนาดของถุงน้ำอสุจิ การตรวจน้ำอสุจิเพื่อดูปริมาณและองค์ประกอบ และในบางกรณีอาจต้องใช้ เอ็ม อาร์ ไอ การรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุ ถ้าเป็นเชื้ออักเสบ ก็ใช้ยาปฏิชีวนะและยาแก้อักเสบ ถ้าเป็นนิ่วหรือการอุดตันต้องผ่าตัดแบบส่องกล้อง การฟื้นตัวรวดเร็วและผลลัพธ์ดีมากค่ะ สาเหตุที่ สาม ปัญหาฮอร์โมน สาเหตุนี้เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศชาย คือเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนนี้ผลิตจากอัณฑะเป็นหลัก มันควบคุมการผลิตอสุจิ การทำงานของต่อมลูกหมากและถุงน้ำอสุจิ กระตุ้นความต้องการทางเพศ และช่วยให้กล้ามเนื้อบีบตัวเวลาหลั่ง เมื่อระดับฮอร์โมนลดลงมาก ระบบก็เริ่มไม่ทำงาน ตอนแรกคุณอาจสังเกตว่าปริมาณน้ำอสุจิลดลง สีจางขึ้น เหลวขึ้น ต่อมาอาจมีอาการอื่นๆ เช่น ความต้องการลดลง การแข็งตัวไม่แข็งเท่าเดิม จุดสุดยอดไม่ชัดเจนเท่าเดิม และในที่สุดอาจหลั่งแห้ง นอกจากนี้ยังมีอาการทั่วไป เช่น เหนื่อยง่าย กล้ามเนื้อลีบ อารมณ์แปรปรวน ที่สำคัญคือ การแก่ไม่ได้แปลว่าต้องเสียฮอร์โมนหมด ถ้ามีอาการต้องตรวจ เพราะอาจเป็นภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำ ซึ่งแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกคืออัณฑะผลิตไม่ได้ แบบที่สองคือสมองไม่ส่งสัญญาณให้อัณฑะผลิต การวินิจฉัยต้องตรวจเลือดดูฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ทั้งแบบ total และ free รวมถึง แอล เอช เอฟ เอส เอช Prolactin และฮอร์โมนไทรอยด์ด้วย การรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุ อาจใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบฉีด ทา หรือปะ ช่วยเพิ่มพลัง ความต้องการ และการหลั่ง แต่ถ้าอยากมีลูก วิธีนี้ไม่เหมาะ ต้องใช้ยากระตุ้น ให้อัณฑะผลิตฮอร์โมนเองแทน ตอนนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ คือคุณต้องทำอะไรตั้งแต่วันนี้ ผมจะแบ่งเป็น ห้า ขั้นตอนให้ชัดเจนเลยนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นัดพบแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะภายในสัปดาห์นี้ อย่าชักช้า อย่ารอ การหลั่งแห้งไม่ใช่เรื่องปกติของการแก่ มันเป็นสัญญาณที่ร่างกายส่งมาบอกให้คุณรู้ เตรียมตัวก่อนไปหาหมอดังนี้ จดบันทึกว่าอาการเริ่มเมื่อไหร่ บ่อยแค่ไหน มีอาการอื่นๆไหม เตรียมรายชื่อยาที่กินอยู่ทุกชนิด ทั้งยาหมอและยาซื้อเอง จดประวัติการผ่าตัด โรคประจำตัว และอย่าอายที่จะบอกความจริงกับหมอค่ะ เราเป็นมืออาชีพ ได้ยินเรื่องแบบนี้มานับพันคนแล้ว ค่าใช้จ่ายในการตรวจเบื้องต้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาล ถ้าตรวจเพิ่มเติมอาจเพิ่มอีก สองพัน ถึง ห้าพัน บาท แต่เงินนี้คุ้มค่ามาก เพราะได้คำตอบที่ชัดเจน ขั้นตอนที่ สอง ตรวจเลือดดูระดับฮอร์โมน นี่สำคัญมากค่ะ ต้องตรวจเทสโทสเตอโรน แอล เอช เอฟ เอช เอช โปรแลคติน และไทรอยด์ฮอร์โมน การตรวจครั้งเดียวใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที แต่ผลลัพธ์จะบอกคุณได้เยอะมาก ถ้าฮอร์โมนต่ำจริง ก็มีทางรักษา ถ้าปกติก็รู้ว่าต้องหาสาเหตุจากที่อื่น ค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบยาที่กินอยู่ทุกชนิด หลายคนไม่รู้ว่ายาที่กินอยู่เป็นตัวการ ยาลดความดัน โดยเฉพาะกลุ่ม alpha blocker ยาแก้ซึมเศร้า ยารักษาต่อมลูกหมากโต บางชนิดทำให้หลั่งย้อนกลับได้ นำรายชื่อยาไปปรึกษาหมอ อาจมีทางเลือกอื่นที่ไม่มีผลข้างเคียงนี้ อย่าหยุดยาเองนะคะ ต้องปรึกษาหมอก่อนเสมอ ขั้นตอนที่ สี่ เลือกวิธีรักษาที่เหมาะกับสาเหตุ ผมจะสรุปให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นการหลั่งย้อนกลับจากยา แก้ได้โดยเปลี่ยนยา อัตราสำเร็จ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สองถึงสี่ สัปดาห์ ถ้าเป็นจากการผ่าตัด อาจกลับไม่ได้ แต่ชีวิตคู่ยังสมบูรณ์ ถ้าเป็นการอุดตันของถุงน้ำอสุจิ รักษาด้วยการผ่าตัดสองกล้อง อัตราสำเร็จ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน ค่าใช้จ่าย สามหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท ถ้าเป็นฮอร์โมนต่ำ ใช้ฮอร์โมนทดแทน อัตราสำเร็จ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามถึงหก เดือน ค่าใช้จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อเดือน ขั้นตอนที่ ห้า พูดคุยกับคู่ครอง นี่สำคัญมากๆค่ะ หลายคนเก็บงำไว้คนเดียว กลัวภรรยาจะคิดว่าตัวเองไม่ดี แต่จริงๆแล้วการสื่อสารที่ดีช่วยได้มาก ผมแนะนำให้พูดแบบนี้ นะคะ ที่รักครับ ผมสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายผม เรื่องส่วนตัวที่อยากปรึกษา มันไม่ได้ส่งผลต่อความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณนะ แต่ผมคิดว่าควรไปหาหมอตรวจดู คุณอยากไปด้วยกันไหม การมีคู่ครองเป็นกำลังใจ ช่วยได้มากค่ะ และหลายครั้ง หมอก็อยากคุยกับคู่สามีภรรยาด้วย เพื่อให้เข้าใจตรงกัน ตอนนี้ผมจะตอบคำถามที่พบบ่อยจากคนไข้ของผมนะคะ คำถามแรก หลังผ่าตัดต่อมลูกหมาก แล้วยังมีทางแก้ไหม ถ้าหลังย้อนกลับจากการผ่าตัด ส่วนใหญ่กลับไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเป็นผลจากโครงสร้างที่เปลี่ยนไป แต่ไม่ได้แปลว่าชีวิตคู่จบ คุณยังสามารถมีความสุข มีจุดสุดยอด มีความใกล้ชิดกับคู่ครอง ได้ครบถ้วน มีคนไข้หลายคนบอกว่า หลังจากที่เข้าใจแล้ว กลับรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้นเสียอีก เพราะไม่ต้องกังวลอีกต่อไป คำถามที่สอง อัณฑะข้างหนึ่งโตกว่าปกติมาก ต้องทำยังไง ถ้าอัณฑะโตผิดปกติ โดยเฉพาะโตเป็นก้อนหรือโตเร็วมาก ต้องรีบพบหมอทันทีค่ะ อาจเป็นเนื้องอก การติดเชื้อ หรือน้ำคั่งในอัณฑะ อย่าทิ้งไว้นานเด็ดขาด คำถามที่สาม ทำหมันแล้วน้ำอสุจิน้อยลง เป็นปกติไหม การทำหมันหรือตัดท่อส่งอสุจิทำให้ไม่มีอสุจิในน้ำอสุจิ แต่ปริมาณรวมลดลงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เพราะส่วนใหญ่มาจากต่อมอื่น ถ้าลดลงมากกว่านั้น อาจมีปัญหาอื่นร่วมด้วย ควรไปตรวจเพิ่มเติม คำถามที่สี่ เบาหวานแล้วยังมีลูกได้ไหม ได้ค่ะ แต่ต้องควบคุมเบาหวานให้ดี ระดับน้ำตาลสูงเรื้อรัง ทำลายเส้นประสาทและหลอดเลือด ส่งผลต่อการแข็งตัวและการหลั่ง ถ้าควบคุมดี รักษาตามแพทย์สั่ง โอกาสมีลูกและมีชีวิตคู่ที่ดียังมีอยู่ค่ะ คำถามที่ห้า โรค Peyronie's disease เกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากไหม ไม่เกี่ยวค่ะ โรคเพโรนีคือการมีแผลเป็นแข็งในกระบอกอวัยวะเพศ ทำให้โค้งงอ ไม่เกี่ยวกับมะเร็ง แต่ถ้าอายุมากแล้วควรตรวจต่อมลูกหมากประจำปีอยู่ดี เพื่อคัดกรองมะเร็ง สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า การหลั่งแห้งไม่ใช่จุดจบของชีวิตคู่ ไม่ใช่จุดจบของความเป็นชาย มันเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่เกิดขึ้นได้ และหลายกรณีแก้ไขได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าเก็บงำไว้คนเดียว อย่ากลัวที่จะพูดคุย อย่าอายที่จะปรึกษาหมอ ยิ่งแก้ไขเร็ว โอกาสที่จะฟื้นคืนดีก็สูงขึ้น การพูดคุยเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการดูแลตัวเอง เป็นการเคารพตัวเอง ทุกช่วงวัยของชีวิตควรจะมีความสุข มีพลัง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็สมควรได้รับการดูแลที่ดี ถ้าคุณหรือคนในครอบครัวกำลังประสบปัญหานี้อยู่ อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะคะ นัดหมายได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือสามารถติดต่อมาที่คลินิกของผมได้ ผมและทีมงาน พร้อมช่วยเหลือด้วยความเข้าใจและเป็นมิตรเสมอค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในชีวิตคู่ และจำไว้เสมอว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้ มีคนอื่นอีกหลายคนที่เผชิญปัญหาเดียวกัน และมีหมอที่พร้อมจะช่วยเหลือค่ะ